เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาว เธอ เพชรกาญจน์ คำวงศิริ ชื่อเล่นของเธอคือเพชร สาวทอมบอย ผู้หญิงรายล้อมมากมาย เพราะแผลใจในอดีต ทำให้ชีวิตหันเหกลับตาลปัตร เปลี่ยนเธอไปอย่างสิ้นเชิง เขา ณัฐวุฒิ โชติการ ชื่อเล่นของเขาคือวุฒิ ตั้งแต่เขาเริ่มรู้ตัว สายตาก็มองหาแต่ผู้ชายหนุ่มน้อยมาตลอด แต่ไงกลับมาหลงรักผู้หญิงทอมบอยซะได้ แถมเธอยังเสน่ห์แรงมากกว่าเขาอีก กูว่ากูชอบไอ้เพชรว่ะ ห๊ะ ไอ้สัส สวัสดีอีกครั้งนะคะ ชิชะเองค่ะ คือคลิปนี้มันต้องเป็นคลิปก่อนไอตอนที่1ใช่ไหมคะ แต่ไม่ได้ทำ พี่มินิเขาบอกว่าถ้าทำคลิปแนะนำอาจจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้เลยมาทำดู ก็เรื่องนี้นางเอกกับพระเอกก็คือพี่เพชรกับพี่วุฒิค่ะ อันนี้ไม่ใช่เป็นแนววายนะคะ แต่เป็นแนวหญิงชาย แล้วก็ในเรื่องนี้มีตัวละครอีกหลายตัวที่เป็นคู่กัน แล้วก็มีเรื่องเป็นของตัวเองด้วยนะคะ คือใครอยากเข้าไปอ่านก็ไปอ่านได้เลยนะคะ ในธันวาลัยแล้วก็ในรีดอะไร พิมพ์ชื่อไปมินิซ่าก็ขึ้นแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่ฟังกันนะคะ ถ้าฟังเราชอบก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้น้องหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ